องค์การเภสัชกรรมร่วมแสดงความยินดีกับรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงสมรักษ์จึงสมาน ในโอกาสได้รับประกาศเกียรติคุณเป็นบุคคลตัวอย่างแห่งปี 2557 ค่ะ โดยรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงสมรักษ์จึงสมาน รองคณบดีฝ่ายบริหารทรัพยากรบุคคล คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ได้รับการประกาศเกียรติคุณเป็นบุคคลตัวอย่างแห่งปี พุทธศักราช 2557 สาขาการแพทย์ต่อมไร้ท่อและเมตาบอลิซึมเบาหวาน จากสำนักงานคณะกรรมการรางวัลไทย และมูลนิธิเพื่อสังคมไทย ซึ่งถือเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ครอบครัว และได้สร้างประโยชน์ตอบแทนคืนแก่องค์กร สังคมส่วนรวม และประเทศชาติ ทั้งนี้หนึ่งในผลงานวิจัยที่เป็นประโยชน์ต่อผู้ป่วยและสุขภาพของประชาชน คือการวิจัยที่นำสารสกัดขมิ้นชันแคปซูลขององค์การเภสัชกรรม ในการนำไปทดลองทางคลินิก กับผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคเบาหวาน และทดลองทางคลินิกในผู้ป่วยเบาหวาน ซึ่งพบว่าแคปซูลสารสกัดขมิ้นชันขององค์การเภสัชกรรม สามารถลดภาวะการแข็งตัวของหลอดเลือด และภาวะเสี่ยงต่อโรคหัวใจ รวมทั้งลดระดับไขมันช่วยให้การทำงานของไตดีขึ้นด้วยค่ะ
เพราะว่างานโดดเด่นก็คงน่าจะเป็นงานที่ทำกับองค์การเภสัชที่ได้ตีพิมพ์ออกไป2 paper นะคะ ซึ่งก็อันนั้นก็ได้รับการยอมรับในระดับ นานาชาติ แล้วก็มีการ reference การ ทำให้เขา มีการคิดค้นต่อยอดในเรื่องของสมุนไพรไทยเรา โดยเฉพาะสารสกัดขมิ้นชันจากองค์การเภสัชที่มีคุณสมบัติไม่ได้เหมือนกับอันอื่นที่สกัดมา แล้วก็ต่างประเทศเขาก็สนใจที่จะผลิต ผลิตภัณฑ์ให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น แล้วก็ดูข้อบ่งชี้ในโรคอื่นๆ เช่นโรคมะเร็ง